สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมปลากริมไข่เต่านะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ หวานมันกำลังดี แล้วก็เนื้อแป้งเนี่ยไม่แข็งกระด้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลย เริ่มจากการทำน้ำเชื่อมของปลากริมค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว 400 กรัม น้ำเปล่า 400 มิลลิลิตร จุดไฟค่ะ ใช้ไฟกลางแล้วก็คนได้เล็กน้อยนะคะ และรอให้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยละลายจนหมด และเดือดพล่านขึ้นมาแบบนี้ เราก็ละลายแป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ละลายใส่น้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วเทลงไปในน้ำเดือดเลย เทไปคนไปค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งสุกแป๊บเดียวแค่นั้นแหละค่ะ พอแป้งสุกและน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ใช้ได้แล้ว แป้งมันมันจะทำให้น้ำของเราเนี่ยมีความเหนียวขึ้นมาเล็กน้อยอะนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วน้ำเชื่อมของปลากริมนะคะ และทีนี้เราก็มาทำน้ำกะทิของไข่เต่าค่ะ ให้เราตั้งหม้อนะคะ ใส่หัวกะทิกล่องลงไป 500 มิลลิลิตร น้ำเปล่า 100 มิลลิลิตร เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ จุดไฟใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆ และรอให้เดือดแบบนี้ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำแป้งปลากริมกันได้เลยนะคะ ใช้แป้ง 3 ตัวค่ะ ก็คือแป้งมันสำปะหลัง 220 กรัม แป้งข้าวเหนียว 220 กรัม และสุดท้ายแป้งข้าวเจ้า 50 กรัมค่ะ ทุกตัวเนี่ยวิใช้แป้งคุณภาพดีจากตราปลาไทย 5 ดาวนะคะ หาซื้อได้ง่ายค่ะ ห้างสรรพสินค้าทั่วไปร้านโชห่วยใกล้บ้าน แล้วก็ร้านถูกดีค่ะ เดี๋ยวเริ่มผสมกันเลยนะคะ ใส่แป้งมันลงไป ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป แล้วก็คนให้แป้งทุกตัวเนี่ยเข้ากันดีก่อน พอเข้ากันแล้วเราจะใส่น้ำร้อน อันนี้น้ำร้อนเดือดๆเลยนะคะ วิเพิ่งปรุงลงมาจากเตาค่ะ ตักใส่ลงไป วิใส่ไป 17 กระบวยนะ 1 กระบวยของวิเนี่ยมัน 20 มิลลิลิตร ใส่ 17 กระบวยก็จะอยู่ที่ 340 มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็รีบคนเลยนะคะ เพราะว่ามือเราเนี่ยมันร้อนเนาะ มือเรายังลงไม่ได้ เราก็ใช้ทัพพีช่วยกดช่วยนวดไปก่อนค่ะ แล้วพอมือเราเริ่มลงได้แล้วเนี่ย ทนความร้อนได้แล้วเนี่ย เราก็เอามือลงไปนวดได้เลยค่ะ ระหว่างการนวดเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าแป้งมันเหนียวติดมือมันนวดยาก ก็ให้เราโรยแป้งข้าวเหนียวได้นะคะ โรยเป็นแป้งนวลให้เรานวดได้สะดวกค่ะ ก็นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าแป้งเนี่ยจะเนื้อเนียนได้ที่ค่ะ นี่นะคะ แป้งได้ที่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้อะนะคะ วิก็จะปั้นละค่ะ เอาแป้งข้าวเหนียวปูถาดค่ะ เพื่อเป็นแป้งนวลนะ จะได้ไม่ติดมือ วิจะปั้นปลากริมก่อน ปั้นเรียวๆอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ไข่เต่า หยิบแป้งนะคะ แล้วก็ปั้นกลมๆค่ะ แบบนี้ นะคะ ปั้นไปเรื่อยๆ จนหมดแป้งเลย ก็จะได้แบบนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาไปต้มค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่น้ำเยอะๆนะคะ ใส่ตัวปลากริมลงไปก่อน คนเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ไม่ติดก้นหม้อ แล้วก็ปล่อยเลยค่ะ เดี๋ยวชิ้นไหนสุกเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ พอลอยครบหมดทุกชิ้นแล้วเนี่ย ก็คือว่าสุกหมดแล้ว ตักขึ้นแล้วก็เขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ เอาไปใส่ในน้ำเชื่อมปลากริมนะคะ นี่เลยค่ะ แหมสวยนะคะ ตัวอวบอิ่มเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาต้มตัวไข่เต่านะคะ ใส่ในน้ำเดิมเลยค่ะ น้ำเดิมที่เราต้มปลากริมเมื่อกี้นี่นะคะ ใส่ต่อกันลงไปเลย ไม่ต้องปิดแก๊ส คนเล็กน้อยไม่ให้ติดก้นหม้อค่ะ เราก็ปล่อยไว้ พอสุกเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ พอลอยครบหมดทุกลูกแล้วตักขึ้นไปใส่ในน้ำกะทิไข่เต่าค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักรับประทานได้เลยค่ะ ตักตัวปลากริมก่อนค่ะ เห็นไหมคะ น้ำก็จะใสแล้วก็มีความเหนียวนิดๆนะคะ แล้วก็ตัวไข่เต่า นี่นะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะคนสักเล็กน้อยก็ได้ค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ ตัวปลากริมหวาน ตัวไข่เต่าเนี่ย น้ำกะทิไข่เต่าเนี่ยเข้มค่ะ แป้งไม่แข็งกระด้างค่ะ นุ่มค่ะ ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง วันนี้วิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ